สวัสดีครับ รายการกินแอนเที่ยวแบบง่ายวันนี้นะครับ ขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในช่วง ฤดูกาล หน้าหนาวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ กับภูกระดึง ครับทางอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ ก็เปิดให้ ขึ้น ชมนะครับ อุทยานได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2563 เป็นต้น ครับ สำหรับใครที่จะขึ้นไป เที่ยวชมอุทยานแห่งชาติภูเรือในช่วงนี้นะครับ ก็ต้องฟิตร่างกายกันนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราต้องใช้พละกำลังในการเดินขึ้นบนภูเขายอดสูงนะครับ ต้องฟิตร่างกายก่อนขึ้นกัน เพราะอย่าลืมว่าเราต้องเดินขึ้นไปถึงยอดภูกระดึงเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับท่านผู้ชม มาดูสิ่งที่เราต้องเตรียมกันนะครับ ครับสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือร่างกายของเรานั่นเองนะครับจะต้องทำให้แข็งแรงอยู่เสมออยู่ตลอดเวลานะครับ ไฟแช็กนะครับ อาจจะต้องจำเป็นในบางครั้งบางคราวที่เราจะต้องผิงไฟหน้าเต็นท์เรานะครับจำเป็นอาจจะต้องใช้มันนิดนึงนะครับ ส่วนเตาวัสดุพวกนี้เขามีขายนะครับ ยาประจำตัวนะครับ หรือยาสามัญประจำบ้านสิ่งที่จำเป็นต้องใช้เอาไปแค่นั้นพอนะครับ ของใช้ส่วนตัวจำเป็นที่เราต้องใช้นะครับ ไฟฉายนะครับที่ชาร์จแบตสิ่งสำคัญสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือ เรื่องของเงินสตางค์นะครับ ที่เราต้องไป ใช้สอยในบนยอดภูกระดึงนะครับ ครับในปีนี้นะครับ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ ก็เปิดให้ ใช้เที่ยวชม อุทยานได้ 1 ตุลานะครับ 2563 ถึง 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ ครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปจองนะครับพื้นที่ก่อนที่เราจะขึ้นภูกระดึงก่อนก็ได้นะครับในเว็บไซต์นะครับ อายุการจองเนี่ยเขาให้ 60 วันนะครับ 60 วัน แล้วก็ไม่เกิน 3 คืนนะครับ ที่เราขึ้นไปพักด้านบนภูกระดึงนะครับ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ ได้รับประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 2 ของประเทศไทยนะครับ เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน พ.ศ. 2505 นะครับ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ มี พื้นที่ปกคลุม นะครับ 348 ตารางกิโลเมตรนะครับ ครับทางขึ้นไปนะครับก็มีทั้งหมด 11 สถานีนะครับ แล้วก็มี ร้านอาหารอยู่ประมาณ 4 สถานี นะครับ 4 สถานี ระหว่างที่เราเดินขึ้นไปเนี่ย มันก็มีแต่ละจุดนะครับ เตรียมตัวกันเลย นะครับ ท่านไหนนะครับที่มีสัมภาระติดตัวไปเยอะนะครับ ก็ทางอุทยานแห่งชาติเขาก็มี ลูกหาบนะครับที่ให้บริการหาบของขึ้นไปให้เราด้วยนะครับ ครับ สิ่งของที่เรานำขึ้นไปที่จะให้ลูกหาบนะเขามันมีราคากลางอยู่นะครับ เขาคิด ชั่งเป็นกิโลนะครับ 1 กิโลจำนวนกี่บาทไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้อง เข้าไปดูสอบถามเจ้าหน้าที่เขาดูนะครับ ไปเดินทางกันเลยครับนี่ก็เป็นทาง หน้าทางเข้าทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ นี่พา เพื่อนๆไปพิชิตภูกระดึงด้วยกันนะครับ จากนั้นลูกหาบก็เตรียมนะครับ หลังจากเราไปชั่งอะไรเสร็จแล้วแพ็คของเสร็จแล้วนะครับก็เตรียมนะครับ แล้วก็ ลูกหาบเขาก็จะหาบสัมภาระพวกเรานะครับ เดินทางขึ้นไปถึงเป้าหมายด้านบนคือหลังแปนะครับ ตามแผนที่นะครับที่ระบุไว้นะครับ โอ้ยแข็งแรงมากเลยนะครับ ระหว่างที่เดินขึ้นไปโอ้โหต้องยอมแพ้นักหาบนะครับนี่ครับจุดบริการต่างๆนะครับ ประมาณ 4 สถานีเขาจะมีร้านค้าตามรายทางมาให้พวกเรานะครับ หากเราเหนื่อยเราก็จะแวะซื้อนมซื้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อต้องยอมแพ้เลย ลุงแกแข็งแรงมากเลยนะครับ ระหว่างเดินขึ้นไปนะครับ ก็ด้านบนเองนะครับ ก็มีจุดบริการไม่ต้องห่วงนะครับ ด้านบนเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ค่อนข้างที่จะพร้อมพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรห้องนมห้องน้ำนะครับ โอ้โหล้อมรอบ พื้นที่เต็นท์เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ นอกเหนือจากพื้นที่ที่เขาจัดสรรเป็นสัดเป็นส่วนแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็ยังมีอะไร มีเต็นท์ไว้ให้บริการนะครับ มีเต็นท์ให้บริการ แต่บางทีเนี่ยคนไปเที่ยวเยอะมากเลย สถิติมันประมาณ 6,000 คนต่อปีครับ เพราะนั้นเราก่อนเราที่เราจะไปเนี่ยต้องวางแผนและอาจจะต้อง booking นะครับ ตัวเต็นท์นะครับที่พักไว้ก่อนล่วงหน้าเป็นการดีนะครับ เพราะนั้นอาจจะ ถ้าเรามีเต็นท์ไปก็โอเคนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ นี่ก็เป็นเต็นท์เป็นจุดเป็นลานกลางเต็นท์นะครับด้านบนก็มี ร้านอาหารนะครับไว้ให้พวกเราได้ไปรับประทานกันนะบางทีอาจจะไม่สะดวกในการนำอาหารไปรับประทานเองก็ข้างบนก็มีบริการนะครับก็สะดวกดี นะครับเราก็สามารถซื้อมาทานกินกันได้ไม่ต้องหอบขึ้นไปทำ นะครับ มีหลากหลายมากเลยนะครับตอนเช้าปาท่องโก๋มีเลยท่านผู้ชมโอ้โหเห็นไหม ปาท่องโก๋มีเลยครับผม ตอนเย็นก็จี่ข้าวหน่อยนะครับโอ้ผมก็เพิ่งรู้ว่าข้างบนมีบริการบ้านพักด้วยนะครับโอ้เยี่ยมมากเลยนะครับ หลังจากเราไปถึงเสร็จแล้วนะครับก็ในวันรุ่งขึ้นยามเช้าก็วางแผนออกไปดูบรรยากาศกันนะครับผานกนางแอ่นอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหบรรยากาศสวยมากดูทะเลหมอกนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศช่วงเช้าๆช่วงระหว่างอาทิตย์จะขึ้นอย่างเงี้ย บรรยากาศมันดีมากจริงๆนะครับที่ยอดภูกระดึงเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นโอโซนเป็นอากาศที่บริสุทธิ์เย็นฉ่ำชื่นใจนะครับเหมาะสำหรับการที่ไปรีแลกซ์ผ่อนคลายสูดบรรยากาศดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับในช่วงฤดูหนาวในช่วงนี้นะครับ ภูกระดึงเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับของประเทศไทยนะครับเป็นเบอร์2นะเป็นเบอร์2ของประเทศไทยนะครับที่ได้รับการแต่งตั้ง เป็นแห่งที่2ของประเทศไทยนะครับเป็นสถานที่ที่สวยงามมากนะครับแต่ต้องไปให้ถูกฤดูนะครับก็วันนี้ก็ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนพิชิตภูกระดึงได้นะครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ